ไรก็ได้ที่ไม่ใช่ มันคงไม่ต่างอะไรเป็นการเทพสงสารนิ้วก็คงไปแต่หากเป็นมุกที่ว่ากันจะปวดจะแปลกอะไรที่ใครจะคว้างด้วยหินด้วยขวดเอาคุลิมานผล จัดอยู่ในหมวดที่ฟ้าอภัยจะนับภาษาอะไรความผิดของฉันที่เธอให้ไปเหมือนยักษ์กับข้าอภัยใจก็รู้ว่ามันยากฉันทำกับเธอเอาไว้มากมันนอน แต่โปรดทราบเถิดฉันทำเธอเสียใจมาเสียชาติเกิดให้ฉันก็อักเลือกตายขอแค่ให้ตายข้างเธออีกครั้งหนึ่งนะฟ้าถ้ามันเป็นเวรเป็นกรรมจะยอมเฉลยจะแลกอะไรก็ได้ก็แค่ให้ฉันได้กลับเป็นเคยของแม่เธออีกครั้ง เจ็บช้ำพามัน ลำบากในโลกที่สามที่โดนประเทศมหาอำนาจประกาศจะทำสงครามออกทางนิสาและสิ่งที่ข้ากระทำแล้วการลงทำชื่อเสียงข้าขอก็เธออีกครั้งแล้ว
มันช่วยมันอิน
ไม่ทำอะไรกับใครไว้ อะไรใครที่ไหน โย ได้บอกไหมว่าฉันทำอะไร ฉันยินดีจะชดใช้ ด้วยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เธอ อ้าวลูกมาถามแล้วไม่เหรอ พอเถอะ